เมื่อเราพูดถึงแบบ Roblox Egg Hunt เนี่ยเรานึกถึงอะไรนึกถึงแบบ อีเวนต์เก็บไข่ กิจกรรม challenge map สวยๆใช่ไหมสำหรับปีนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมสำหรับ Egg Hunt สองพันยี่สิบ คือ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่รีวิวเกี่ยวกับ Egg Hunt สองพันยี่สิบ โดยรวมนะคือผมทำ พูดเกริ่นๆไปเกี่ยวกับ Egg Hunt สองพันสิบเก้า เมื่อคลิปก่อนนี้ละนานละสามารถไปดูได้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ย ก็จะพูดถึง สองพันยี่สิบ บ้างคือเดี๋ยวคนหาว่าผมเอาแต่พูดเกี่ยวกับ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ผมไม่เคยพูด วันนี้ไม่พูดกันดีกว่า Egg Hunt สองพันยี่สิบ ผมว่าข้อดีน้อยกว่าข้อเสีย เอาข้อเสียก่อน ผมเป็นคนที่เล่น Egg Hunt แค่สามปีนะคือ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่งวกที่สุด จากทั้งหมดสามปีที่ผมเล่นมา เอาแบบเดี๋ยวผมขอ เกริ่นก่อน สองพันสิบแปดเนี่ยคือเป็น Egg Hunt ที่ ค่อนข้างดีมากเลยคือด้วยตัว map ฉากโทนหนังแล้วก็ challenge ของเกมที่มันค่อนข้างหลายแบบดีเนาะ มาที่สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าเนี่ยแหวกหน่อยคือ มีการจัดอีเวนต์ Egg Hunt ใน map อื่นๆซึ่งมันก็ยังดูโอเคอยู่ยังไม่แย่เท่าไหร่มี map หลักมี map หลักอยู่ถึงแม้อาจจะดูโง่ไปนิดนึงก็ยัง มี story มีทีมที่น่าสนใจ แต่ของปีเนี้ย ผมบอกตามตรงว่า ผมไม่เข้าใจว่าจะเอาทีม map เป็น agent ทำไม คุณผู้ชมหลายคนคือสังเกตไหม ทีม map Egg Hunt ทีม Egg Hunt ปีนี้เป็น Agent of Egg แต่สิ่งเดียวที่เราได้ เล่นเป็น agent ก็คือไอ Egg Phone ที่เราใช้มันเนี่ยแหละ ก็ก็ยังดีนะคือ Egg Phone เนี่ยมันเหมือนเป็น item สำหรับดูไข่ ก็เหมือนปีสองพันสิบแปด สองพันสิบแปดที่ มีสมุดดูไข่ใช่ไหมปีนี้ก็คล้ายๆกับสองพันสิบแปด แต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมมันค่อนข้างไม่เข้าใจก็คือการจัดทีมแล้ว ไม่มี map หลักเนี่ยแหละ คือก็เข้าใจอยู่ว่า Roblox อาจจะรีบมากหรืออะไรก็ไม่ทราบได้เพราะว่า Egg Hunt เนี่ยจะหลัง Bloxy Award เพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แค่นั้นเองไม่ถึงเดือน แต่บางทีมันก็ทำให้หลายสิ่งไม่ make sense นะเช่น การสร้างทีม ลูกเล่นของ Egg Phone ที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรอะไรมากเลยนอกจากไกด์แล้วก็บอกไข่ คือตอนแรกอะตอนตอน trailer มาเนี่ย trailer มาเนี่ยดูยิ่งใหญ่มากเลยนะเป็นเหมือน agent อาจจะใช้ขับรถหรืออะไรแปลกๆที่ไหนได้ก็ไม่ค่อยมีอะไรคือเหมือนเดิม ไข่เนี่ยมีมากถึงสี่สิบเก้า ใบสิบเก้า map อันนี้ผมไม่นับ ไข่สามใบที่เก็บจากพวกคนในพวกนี้นะ คือ map สี่สิบเก้า map กลายเป็นสิ่งที่ เฉยมากเมื่อทุก map ทำ Egg Hunt ลักษณะคล้ายกัน คือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจาก Egg Hunt คล้ายๆกันคือ map หนึ่งให้ฆ่าคนอีก map หนึ่งให้หาของ คือมันไม่ไม่สร้างสรรค์อะคุณผู้ชมเข้าใจความหมายผมไหม คือสิ่งหนึ่งที่ผมนับได้เลย ประเภทเหล่านี้คือสิ่งที่ Egg Hunt มีปีนี้มีเยอะหนึ่ง ฆ่าคนเพื่อได้ของรางวัลสอง สู้บอส สามเล่นเนื้อให้จบ เล่นเนื้อให้จบแล้วก็ สี่แก้ปริศนา ห้าเล่น obby ผจญภัย แต่ในบรรดาที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่แย่สุดน่าเป็นการ เล่นฆ่าได้ไข่อะ คือบาง บาง map อะ คือ Egg Hunt อะผมเข้าใจว่าบาง map อะอาจจะมีข้อจำกัดในการสร้างความสนุกของอีเวนต์เลยต้องใช้เป็นการสุ่มมาได้ไข่ฆ่าได้ไข่แทน แต่บางทีมันก็สิ้นคิดไปไหมสำหรับ Bad Business แล้วก็ Tower Doom Super Doom Spare คือ Bad Business ผมว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุก สนุกพอสมควรนะ แต่ว่าการทำอีเวนต์มันเนี่ย มันดูสิ้นคิดไปหน่อยวะ Doom Super Super Doom Spare เนี่ยก็ไล่กันคล้ายๆกัน คือเกมมันมีโหมดเยอะไง แต่กลับให้เล่นโหมดธรรมดาไล่ฆ่าเก็บไข่แค่นั้นเอง มัน มันไม่น่าจะใช่สิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่า เอาง่ายๆเลย Adopt Me คุณผู้ชมที่เล่น Adopt Me หลายคนน่าจะสังเกตว่าช่วงฮาโลวีน ช่วงปีใหม่ Adopt Me จะมีอีเวนท์ที่ค่อนข้างใหญ่มากเนาะ ใหญ่อลังการงานสร้างเลย ไม่ใช่ไม่เคยเป็นแบบอีเวนต์ก็บอกก็มีอีเวนต์ใหญ่ได้ แต่พอมา Egg Hunt กลับให้เอาแค่เลี้ยงไข่ คืออะไร มันน่าแปลกมากคุณผู้ชม หลาย map ที่ควรจะดีกลับดูไม่ดี Adopt Me เนี่ย แมหรือ Mad City Mad City แท้ Mad City นั้นถือว่าเป็น map อีกหนึ่ง map ที่อีเวนต์เนี่ยน่าจับตา เกี่ยวกับการสู้บอสเนาะแต่ว่าการ ทำของ Mad City มันดูซ้ำซากทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเหมือนเล่นเดิมๆอ่ะ คือแบบ เกือบทุก map อ่ะอีเวนต์มันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลคือ ทีมเรื่องเนี่ย พูดตรงๆกันทีมเรื่องไม่มีประโยชน์เลย ทีมเรื่องของ Egg Hunt ปีเนี้ย มีแค่ไม่กี่ map ผมว่าประมาณไม่ถึงสิบ map อะที่เอาทีมเรื่องของ Egg Hunt เนี่ย มาใช้ในการตั้งชื่อใช้ในการเล่าเรื่อง นอกนั้นนี่คือไม่มี แต่งเรื่องขึ้นเองหมด สำหรับเนื้อเรื่องของภารกิจของเกมเนาะ คือเหมือนทีม Agent of Egg อ่ะมันกลายเป็นเพียงแค่ ชื่อตั้งหัวข้อของปีให้มันดูไม่โล่งแค่นั้นเอง จริงๆก็ทำได้เขียนว่า Egg Hunt สองพันยี่สิบ จบ ไม่ต้องตั้งทีม เพราะมันไม่มีทีมเลยในทีมมันไม่มันไม่ประโยชน์เลยคุณผู้ชมทีมไม่แทบจะไม่มีเลย กิจส่วนในด้านของอีเวนต์น่ะผมว่าหลาย map ไม่สร้างสรรค์มาก เช่นเราบอก ไอ เอ็น ซี เก็บไข่ บาง map อะ หลาย map อะเป็น map ที่สนุกแต่อีเวนต์ไม่สร้างสรรค์ผมยกตัวอย่าง map ที่สร้างสรรค์ก็เช่น Plane Crazy คือถึงแม้ quest มันอาจจะดูง่ายๆนะแค่ไล่เก็บไข่ที่วิ่งหนี แต่ว่ามันก็ง่ายมันก็เป็นสิ่งที่เล่นง่ายเอาเข้าใจอ่ะ คือมันไม่ไม่ซ้ำซากกับชาวบ้านเขาอะ ถึงแม้มันจะเป็นการเก็บไข่แต่ว่ามันเก็บไข่ที่วิ่งบินแบบว่องไวคนเนี้ยมันยากเหมือนกันนะพูดตามตรง หรือว่า Epic Mini Game Epic Mini Game เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความความคิดสร้างสรรค์เนื้อปีนี้ก็ทำเป็น The Juggernaut ปีที่แล้วแบบผักไข่ คือมันสร้างสรรค์กว่าบาง map ที่ทำอะไรแบบเหมือนซ้ำชาวบ้านน่ะ ผมไม่ก็ไม่เข้าใจนะว่ามันความบังเอิญหรือว่ามันความอะไรซ้ำซากมาก ส่วนหนึ่งน่าเป็นเพราะว่า map แนว คล้ายๆกันเยอะ เช่นแนว dungeon อาร์ พี จี หรือพวกแนวแบบอะไรอะ เล่นเนื้อเรื่องเยอะหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมต้องชมเกี่ยวกับปีนี้คือไข่ค่อนข้างสวยดูดีนะ หลายใบเนี่ยมีเอกลักษณ์ของ map คือจุดเด่นของการทำอีเวนต์แยกของ map อย่างเงี้ยคือไข่อะมันจะเป็นลักษณะของ map นั้นโดยเฉพาะ เช่น Epic Mini Game เนี่ยปีนี้ไข่ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยเป็นไข่ แมมมอสใช่ไหมปีนี้เป็นไข่ Epic Mini Game อันเนี้ยผมว่าดูดูดูดีองค์ประกอบใช้ได้ หรือว่าเป็นไข่ Adopt Me ที่เป็นนกไก่อันเนี้ยเออน่ารักตามสไตล์ Adopt Me หรืออะไรอีกอะ Shark Bite ปีที่แล้วไข่ Shark Bite ฉลามนั่งห่วงยางปีนี้ก็ดูดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเป็นหัวฉลามพุ่งมาจากน้ำพวกนี้ หลายไข่ใบดูมีความสวยขึ้น แต่ในทางภาพรวมคือ map มันอีเวนต์ค่อนข้างน่าเบื่อ น่าเบื่อจนไม่รู้จะพูดยังไง คือน่าเบื่อมาก ผมเป็นคนที่เล่น Egg Hunt ผมไม่ชอบความซ้ำซากนะ พูดตามตรง ผมเล่นสองพันสิบแปดผมไม่เจอซ้ำซาก ผมเล่นสองพันสิบเก้าผมว่าเจอซ้ำซากแต่ผมจำไม่ได้เลย ผมแทบจำไม่ได้เลยว่ามันมีความซ้ำซากเยอะขนาดนั้น Egg Hunt สองพันยี่สิบ ทุกอย่างดูลวกไปหมด ตั้งแต่การจัดงานที่ซับซ้อนกับบ็อกซี่ทำให้แบบดูลวกไปด้วยเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วมันมีอยู่ดราม่าหนึ่งที่หลายคนน่าจะสังเกตเห็นนั้นอาจจะดูคลิปคนอื่นไปแล้วเกี่ยวกับ Tiny Tank ที่เอา game pass มาขาย เพื่อได้เพิ่มโอกาสไข่ อันนี้มันน่าเกลียดไปไหม ห้าสิบประมาณเกือบห้าสิบกว่าบล็อก คือเราสามารถซื้อไข่จาก ยู จี ซี ได้หนึ่งฟองอะราคาเท่ากันเลย มันเป็นการมันเป็นความเห็นแก่ตัวของผู้สร้างอะ และที่ฮากว่าคือเล่นโทรศัพท์ได้ไข่ฟรี อันนี้ยิ่งยิ่งเพี้ยนใหญ่ ทุกอย่างองค์ประกอบของความซวยความเละเทะเนี่ยผมว่าปีนี้เนี่ย อาจจะเป็นปีสุดท้ายของ Egg Hunt จริงๆเลยสุดสุดท้ายจริงๆอันนี้ผมคาดเดานะ ทุกอย่างมันดูเละขึ้นเรื่อยๆหลังจาก Egg Hunt สองพันสิบเก้าเนี่ยสองพันยี่สิบเนี่ยถือว่าเละที่สุด ถ้าเละแบบนี้ปีหน้า เละถ้าปีหน้าเละอย่างนี้อีกอะ ผมว่าน่าจะล่มของจริงแล้ว Egg Hunt อะเพราะว่า มัน มันขาดความขลังอะ ความขลัง Egg Hunt คือเนื้อเรื่องทีมความดึงดูด คือ map มันก็ดึงดูดเราแหละแต่ว่าทีมเนื้อเรื่องมันไม่ดึงดูดตามอะ เหมือนทีมมันโดนตั้งดื้อๆอะ เหมือนแบบคุณจะเป็น agent แต่ว่าทีม map กลับบังคับให้คุณไปเล่นเป็นพวกอัศวินพวกนักรบ แล้วตัวละครที่ เอ็น พี ซี คุยด้วยไม่พูดเอาเรียกว่า agent หรือว่าไม่พูดเกี่ยวกับ สิ่งที่มีความคล้องกับเนื้อเรื่องอะ ทุกอย่างมันดูไม่ไม่เหมาะสมอะ ก็จริงอยู่ที่สองพัน สองพันสิบเก้าเนี่ยมันไม่มี ความโยงเนื้อเรื่องของ map ระหว่าง map นะ แต่มันก็มีการทำ Easter egg ซ่อนๆอยู่เช่นการทำเอาตัวละครนับเนี่ยตัวละครในเนื้อเรื่องไปซ่อนอยู่ตามฉากอย่างเช่นบิสวามหรือว่า backpacking ซ่อนตามฉาก แล้วก็มีการโยงเนื้อเรื่องแต่ว่า Agent of Egg เนี่ยไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว ก็คือสิ่งเดียวที่ดีก็คือการเอาระบบเก่ามาประยุกต์ใหม่กับการดูไข่โดยใช้ Egg Phone ข้าม map อะไรพวกนี้ได้ อันนี้คือข้อดีอย่างเดียว นอกนั้นคือไม่มี น่าเบื่อหมด ผมผมเชื่อว่าบางคนต้องคิดแบบผม คือบางบางด่านนะมัน ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำอีเวนต์ได้แค่นี้ เอาเดามีเนี่ย ผมไม่น่าเชื่อเลย มี map อะไรที่น่าแปลกใจ เอาเดามีแมสซิตี้น่าแปลกใจ ซับไบยังไม่มีอะไรซับไบปกติ ผมว่าซับไบทำแปลกดีสนุก อาจจะยากไปนิดนึงแต่ก็โอเค คือความยาก Egg Hunt มันไม่ใช่เรื่องที่ แย่นะ มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย map Flop อย่างเงี้ย map Flop ถือว่า map หนึ่งที่ยากสุดในบรรดา Egg Hunt ทั้งหมดเลยมั้ง แต่ความท้าทายเนี่ย ผมว่ามันมีเยอะ และมันก็ทำให้ Egg Hunt เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ดี คือถ้าไข่ทุกใบได้ง่ายอ่ะมันสนุกไหมคุณผู้ชมสมมติว่าคุณเข้า map ปุ๊บได้ไข่จบ มันก็ไม่สนุกดิบางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าจะเล่นไปทำไม เหมือน Halo Eve สองพันสิบ แปดอ่ะ ที่เข้าไปแล้วได้ของอย่างเงี้ย มันไม่ มันน่าเบื่อมาก มันไม่สนุกเลย มัน ทุกคนไม่ชอบแน่นอนอ่ะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอพูดจากใจนะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเพียงแค่วิเคราะห์รีวิวพวกนี้ ใครความเห็นต่างก็มาคุยกันได้ทางใต้คลิปนะ ส่งส่วน สองพันยี่สิบเอ็ด Egg Hunt เนี่ย จะมีไหมเนี่ย ต้องลุ้นกันต่อไป ปีนี้อาจจะร่วมหมดก็ได้นะผมว่า ล่มจริงๆอ่ะ คืออาจจะไม่ล่มแบบเห็นกับตานะแต่อาจจะแบบ แอบๆ บางคนอาจจะคิดว่า egg hunt ปีนี้ก็ปกติเฉยเมยไม่มีอะไรมากแต่ผมว่ามันแย่ลงว่ะ มันแย่ลงไปเรื่อยๆ เหมือนเราบอกเริ่มจะไม่แคร์อีเวนต์จริงๆแล้วอ่ะ ก็นะ ก็ต้องมาดูกันต่อไปอะว่าอนาคตอีเวนต์เนี่ย egg hunt เนี่ยจะอยู่ต่อไหม หรือเราบอกจะทิ้งไปจริงๆ เหมือนที่เคยพูดเมื่อปีที่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมโหวตผมที่ อาร์ ที ซี ของช่อง The Xesitz ด้วย ผมเนี่ยได้ติดอยู่ จากกับคลิปไกด์เนี่ยแหละมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ มีช่องผมติดอยู่ ก็ไม่ <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าติดไปได้ยังไง ก็ขอขอบคุณบอสด้วยที่ใส่เข้าไปเชื่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ